สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา ดูตัว Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ รุ่นนี้นะครับ กับการทดสอบเล่นเกม มาเลย ก็โหลดเกมเอาไว้หลายเกมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่นเกมบนนี้นะครับ ก็ลอง ดู Fruit Ninja เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมครับ ลำโพงคัดไซส์นะครับ เสียงดังฟังชัด อ้าวโดน อันนี้ไปซะแล้วนะฮะ ลื่นครับ ห้า อ่าเรียบร้อย ก็ลื่นๆครับ สบายๆเลยสำหรับเกม Fruit Ninja เกมนี้นะครับ Yes ออกซะหน่อย เล่นสบายเลยครับ พามาพบกับอีกเกมหนึ่งดีกว่าครับ เกมง่ายๆ จากค่ายเซกา ก็เกมง่ายๆครับ สบายๆ ลื่นๆ ลื่นครับมาทดสอบเกมอีกเกมนึงครับ Assasin's Creed เข้าไปโหลดเกมเล่นเลยดีกว่านะครับ ขนาดหน้าจอใหญ่กว่ารุ่นเล็กๆนะครับ ก็ทำให้เล่นเกมสนุกกว่า
Finally, a settlement.
รอโหลดด่านต่อไปนะครับ
Smoke and flames in the distance. Blocked! I need to find another route.
ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเกมเป็น สาม ดี ลื่นๆครับ ก็ลื่นดีครับมาทดสอบเกมอีกเกมหนึ่งดีกว่า เกมนี้ ปกติมันจะมีเสียงเนาะ ไปเลยแข่งเลยครับ ก็รอโหลดนะครับเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้น เต็มเลยครับ
All units in pursuit of a Mazda R X eight.
ก็โดนจับได้เรียบร้อยครับ ก็ลื่นๆครับสำหรับเป็น ตัว Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์สำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็ล่าสุด Need for Speed ก็ โอเคนะครับ ก็ แต่ว่าเกมอย่างอ่า Assault จากค่าย Gameloft นะครับ Assault Heat ก็เล่นไม่ได้นะครับ ไม่สามารถรองรับบนนี้ แจ้งว่ามีบางฟีเจอร์ที่ไม่สามารถเครื่อง Nokia Lumia ไม่ไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ ก็คงต้อง ลองทดสอบเกมถัดไปของ Gameloft กันอีกทีนะครับ แต่ภาพรวมสำหรับ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ รุ่นนี้นะครับ หน้าจอลื่นๆนะครับ เล่นเกมสบายๆเลย จะเป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับคนใช้ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ รุ่นนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ